นี่ คนสวนไม่ใช่เหรอ ใครอนุญาตให้มากินข้าวที่นี่ไม่ทราบ นู่นไปกินที่สวนนู่นไป ยังจะมาจ้องหน้าฉันอีก รีบเอาก้นเน่าๆของแกออกไปเลยนะ
ครับ จะไปเดี๋ยวนี้แหละครับ
เสียอารมณ์จริงๆ มองอะไร ยังไม่รีบเอาน้ำมาให้ฉันอีก ฉันเป็นผู้จัดการใหม่ของที่นี่นะ
ค่ะค่ะ น้ำค่ะ
ขอบใจ นี่ ถ้ามีพัสดุมาส่งถึงฉันอะ ให้รับไว้หน่อยนะ แล้วมาให้ฉันที่ห้องทำงานด้วย
ค่ะ
อ๋อ แล้วคราวหลังอะช่วยดูไอ้คนสวนมาให้ดีๆหน่อยปล่อยให้มันมานั่งลอยหน้าลอยตาอยู่เนี่ย ลูกค้าที่ไหนจะกล้าเข้าร้าน
เออ แต่ทางร้านเราไม่ได้มีกฎแบบนี้นะคะ
นี่ฟังนะ ฉันเป็นผู้จัดการใหม่ของที่นี่ ทุกคำพูดที่ออกจากปากของฉันอะ มันก็คือกฎ และไออีทุกตัวในร้านเนี่ยก็ต้องเชื่อฟังฉันเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ ผู้จัดการคะ พัสดุของคุณค่ะ
วางไว้ตรงนั้นแหละ
เออผู้จัดการคะ พัสดุมีเก็บปลายทาง600 บาทค่ะ ดิฉันจ่ายให้ก่อนแล้ว ผู้จัดการพอจะ
นี่เธอทำงานที่เนี่ยเงินเดือนก็ไม่น่าจะต่ำกว่า 15,000 นะ กับอีกแค่เงิน600อ่ะยังจะเก็บฉันอีกเหรอ รู้ไหมฉันสามารถไล่เธอออกได้โดยไม่ต้องมีเหตุผลเลยนะออกไป
ค่ะ
พิมพ์
อ๋อเจ้านายสวัสดีค่ะ
ป้ายนี่มันอะไรกัน แล้วใครมันเป็นคนตั้งกฎบ้าบอพวกนี้ขึ้นมา
เออ เออ ผู้จัดการคนใหม่ค่ะ
ไร้สาระ กลับไปทำงานเถอะ
ค่ะ
คุณน่ะเหรอคือผู้จัดการคนใหม่อะ
ใช่แล้วนี่เธอเป็นใครเนี่ย
ไอ้กฎบ้าบอพวกนี้เนี่ยคุณเป็นคนตั้งมันขึ้นมาใช่ไหม
ใครจะตั้งอ่ะมันก็ไม่สำคัญหรอก แต่มันก็ดีกับร้านแล้วไม่ใช่หรอ ดูสิบรรยากาศร้านตอนนี้ก็ดีกว่าแต่ก่อนเยอะเลยนะ
ดีกว่าแต่ก่อนเนี่ยเหรอ แต่ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าตั้งแต่คุณเข้ามาที่เนี่ยร้านมันก็ดูวุ่นวายไปหมด แถมยังมีกลิ่นเหม็นเน่าลอยตลบอบอวนไปทั่วร้านอีกด้วย
นี่แกว่าฉันเหรอ คอยดูนะฉันจะไล่แกออกเป็นคนแรกเลย
เอ้าเจ้านายอยู่นี่นี่เอง นี่เป็นบัญชีรายรับรายจ่ายทั้งหมดของร้านที่ให้ผมไปเตรียมมาครับ
เจ้านายเหรอ เจ้านายคะ เจ้านายฟังฉันอธิบายก่อนนะคะ คือไอ้กฎบ้าบอนั้นน่ะดิฉัน
คุณไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น ฉันรู้เรื่องหมดแล้ว เพราะตั้งแต่คุณมาที่เนี่ย คุณก็เอาแต่กดขี่ข่มเหงพนักงานคนอื่น วางอำนาจบาดใหญ่ แถมยังใช้อำนาจออกกฎบ้าบออะไรนี่อีก ทุกคนที่มาที่เนี่ย เขามาเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว ไม่ได้มาเพื่อให้คุณเอาเปรียบแบบนี้ แล้วการให้เกียรติคนอื่นเนี่ย มันเป็นพื้นฐานของความเป็นคน ทุกๆคนและทุกๆอาชีพ ไม่มีใครสูงหรือต่ำกว่าทั้งนั้น แต่การกระทำของคนต่างหาก ที่บ่งบอกว่าสันดานต่ำแค่ไหน ฉันว่าคุณกลับไปฝึกให้เกียรติคนอื่นก่อนดีกว่า แล้วค่อยออกมาหางานทำ คุณเองก็เหมือนกันนะคุณเบนซ์ คุณคิดอะไรอยู่ ถึงได้เอาคนแบบนี้เข้ามาทำงาน คราวหน้าคราวหลังอ่ะ จะรับใครเข้ามาทำงานอย่าดูแค่หน้าตานะ ดูสันดานด้วย
เจ้านายคะ คือดิฉัน
ออกไป ออกไปสิ อ้าวโจ๊ก ทำไมมานั่งกินข้าวตรงนี้ ไม่ขึ้นไปนั่งกินดีบนร้านล่ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับผมนั่งกินตรงนี้ดีกว่า คืนผมเข้าไปกินในร้านน่ะลูกค้าหายหมดแน่ผมเกรงว่าร้านจะเสียภาพพจน์อะครับ ผมเป็นห่วง
งั้นก็ตามใจแล้วกัน
พิมพ์ ผู้จัดการให้เราเอาอันนี้มาให้เธออะ เห็นบอกว่า ให้เอาไปติดให้ทั่วร้านเลยอะ
เออ แต่นี่มัน
เอาเถอะนาทำตามที่เขาสั่งเถอะ ไม่งั้นน่ะเดี๋ยวเธอเดือดร้อนนะ เราไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องห่วง
อืม ก็ได้ ผู้จัดการเรียกดิฉันเหรอคะ?